สดชื่นเต็มเครื่องไหมถามใจดูครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวที่วางไว้หน้าช่องนะครับก็แตกมาถึงสองตัวแล้วก็หลุดไปแค่ตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่อลิเวอร์พูลแล้วก็ไปต่อเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็หลุดไปแค่นิวคาสเซิลตัวเดียวเท่านั้นนะครับใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวของเรานะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น วี พี นะครับตัว วี พี นะครับตัวแถมชุดโครงไก่สามหรือว่าชุดโครงการสามครับก็ต้องบอกว่ายังทำงานมาครบเต็มระบบ full option กันเหมือนเดิมเลยนะครับเขียวทุกบิลฟินทุกคู่กันจริงๆนะครับพี่ท่านใดที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่อยากหน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวจะเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเชียร์เลือกเน้นกันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดเป็นการโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านแมนยูครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านคริสตัลพาเลซครับเจ้าบ้านแมนยูครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับก็ฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีของพวกเขาเลยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปทางด้านสเตอัวมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างคริสตัลพาเลซครับผลงานห้าเกมล่าสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยชนะมาได้สามเกมเสมอไปหนึ่งหลุดแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดมาสองประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเจอกันมานะครับสามเกมล่าสุดนะครับเป็นฝ่ายที่คริสตัลพาเลซครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมแล้วก็เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับก็จบเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้ววันนี้แน่นอนครับว่าแมนยูเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าแต่ว่าคริสตัลพาเลซครับฟอร์มเนี่ยก็ไม่ได้แย่ครับวันนี้อาจจะรับบทมาเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าเกมเยือนของพวกเขาครับสามเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับเกมเยือนเนี่ยก็บุกไปทางด้านเวสต์แฮมมาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดทางด้านแมนยูครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวแล้วก็ไหลไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมมองว่าบอลคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ครับยังเชื่อว่าคริสตัลพาเลซครับน่าจะจบเสมอครับไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้ลองไปที่คริสตัลพาเลซได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านสเปอร์ครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปทางด้านคริสตัลพาเลซมาสองประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างสเปอร์ครับผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้แค่สองเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเอฟบอกมาสามประตูต่อศูนย์ครับในรายการบอลถ้วยครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเบรนท์ฟอร์ดนี้ครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนด้านสเปอร์ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีครับแล้ววันนี้รับบทเป็นเกมเยือนครับต้องบอกก่อนเลยว่า ยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับกองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับก็วันนี้ครับดูจากกระแสที่เปิดมาแล้วครับให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นต่อแค่ปอปาไหลไปครึ่งช่วงตัวนะครับถ้ามองจากกระแสและ head to head ที่เจอกันมาแบบนี้ครับผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลยและคู่สุดท้ายครับก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านแมนซิตี้ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกไปทางด้านคิโรนามาสองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับในรายการบอลถ้วยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างนั้นแมนซิตี้ครับผลงานห้าเกมล่าสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับเสมอไปหนึ่งหลุดแพ้ไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะด้านขับบูธมาสามประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าบอลคู่นี้ครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับและที่สำคัญเลยนะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับแต่ว่าเจอกันมาล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับในบ้านแมนซิตี้ครับก็จบเสมอกันไปสองประตูต่อสองเลยวันนี้ครับสำคัญเลยครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการสามคะแนนครับเพื่อจะไล่ลิเวอร์พูลให้ทันครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้อาร์เซนอลครับเป็นต่อครึ่งช่วงตัวแล้วก็ไหลลงมาปอปานะครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับวันนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลครับยังไงก็ต้องสามแต้มครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านคริสตัลพาเลซเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็อาร์เซนอลครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆไปเลยหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่หน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ